คังเซนเคนโกนานานี่นานา คังเซนเคนโก คังเซนเคนโก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมณัฐชนทันครับ
กระต่ายกุลการณศรีนนท์ค่ะ
ครับผมพบกับเราสองคนนะครับในรายการที่จะนำพาคุณผู้ชมตามล่าหาความฝันฝันอะไรฮะฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จหรือที่เราเรียกกันสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความก็คือคำว่าเศรษฐีนั่นเองครับ
ค่ะ ไม่เฉพาะคุณผู้ชมนะคะ เราสองคนเนี่ย ก็อยากแล้วก็ฝันอยากจะเป็นเศรษฐีเหมือนกัน แต่ว่าการที่จะก้าวขึ้นสู่เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ
ใช่
หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเศรษฐีเนี่ยจะมีความยากง่ายยังไง จะต้องพบเจอกับอุปสรรคอะไรบ้าง วันนี้เนี่ยเรามีผู้ที่ก้าวผ่านตรงนั้น จนก้าวเข้ามาสู่ความเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้แล้วนะคะ
ครับ อืม
แล้ววันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญหนึ่งท่านค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการเศรษฐีวันนี้กับคลังเซนค่ะ
ครับ บริษัทคังเซนเคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับก็คือบริษัทขายตรงสัญชาติไทยดำเนินธุรกิจขายตรงหลายชั้นหรือระบบเครือข่ายนะครับมาใช้ในการบริหารธุรกิจแล้วก็องค์กรโดยมีการตั้งปณิธานนะครับในการที่จะทำธุรกิจเพื่อที่จะสร้างโอกาสนะครับให้กับบุคคลในสังคมนั้นได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นบนพื้นฐานนะครับของการดำเนินธุรกิจที่จะต้องถูกต้องและก็ต้องมีคุณธรรมควบคู่กันไปด้วยและมากไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังได้ขยายสาขาไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียลาวพม่ากัมพูชาแล้วก็เวียดนามครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราค่ะ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของคังเซนเคนโกเหมือนกันค่ะ
ครับ
เธอคือคุณสมหมายจึงตระกูลนะคะ ในอดีตเนี่ยเธอเป็นข้าราชการค่ะ
ครับ
คนที่มองส่วนใหญ่เนี่ยมองข้าราชการว่าจะรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงมาก
ใช่
แต่ทำไมเธอถึงก้าวออกมาเต็มตัวกับอาชีพนักธุรกิจขายตรงกับคังเซนเคนโกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปร่วมพูดคุยกับเธอนะคะ
ครับ ครับ
ในห้องรับแขกของเราค่ะ
ครับผม
คังเซนเคนโกนานานี่นานา คังเซนเคนโก คังเซนเคนโก
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็กลับเข้ามานะครับนั่งอยู่ในห้องรับแขกแห่งเกียรติยศของคลังเซนนะครับคุณผู้ชมครับและวันนี้ครับเราก็เปิดห้องรับแขกของเราต้อนรับกับคุณสมหมายจึงตระกูลครับและตอนนี้เธอก็นั่งอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยากจะเรียนสอบถามคุณสมหมายนะครับว่าก่อนที่จะรู้จักคลังเซนนั้นนะครับทำเกี่ยวกับอะไรมาก่อนครับ
เอ่อ ก่อนที่จะรู้จักกับ เอ่อ ธุรกิจคังเซนเคนโกเนี่ย
ครับ
เอ่อ พี่เองก็รับราชการ ก็คือถ้าเราเทียบกับคนทั่วๆไปนี้เราก็ถือว่าเราอยู่ได้สบายนะคะ เพราะว่าเราเป็นข้าราชการทั้งคู่
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะพี่แต่งงานแล้วนะคะ
ครับ
ก็มีบุตรหนึ่งคน
ครับ
คือมั่นคงทั้งคู่นะคะ รายได้ก็ถือว่า
อืม
ไม่รวยนะคะ แต่ก็อยู่ในสังคมได้อย่างสบายค่ะ
อืมอย่างน้อยรายได้นะครับของทั้งสองท่านรวมๆกันก็น่าจะเกิน
ค่ะ
เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ต่อเดือน
สามีภรรยาประมาณ
อืม
แสนสาม
โอ้โฮ
คุณพอหรือยังฮะเดือนหนึ่งแสนสามคุณพอไหม
อา
ถ้าตอนนี้ต้องตอบว่าพอค่ะ <laughs> แต่ว่าจ
อื
<chuckles>
ม
ริงๆแล้วเราก็ต้องมีเป้าหมายที่อยากจะเติบโตขึ้นไป แล้วครั้งแรกที่ก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวคลังเซนนี่ก้าวเข้ามาได้ยังไงอะคะ
ใช่
คือจริง ๆ แล้วต้องยอมรับนิดหนึ่งนะคะว่า ในอดีตเนี่ย คือเราไม่เคยชอบอาชีพเครือข่าย ไม่ชอบขายตรง พอเรารู้ว่าคลังเซนคือขายตรงเนี่ย
ค่ะ
เราก็ปิดใจ
คือเราไปเจอกับเหตุการณ์หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรขึ้นมากับธุรกิจนี้หรือเปล่าครับ
อืม ค่ะ
ที่เราทำให้เรา
อืม
แบดกับเรื่องของธุรกิจขายตรงเลย
คือความรู้สึกแรกเลยก็คือว่า เรามองว่าคนเครือข่ายเนี่ย คือบุคลิกไม่ค่อยน่ารัก คือในอดีตที่เราไม่มีความรู้เรื่องเครือข่ายอะนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
เราก็มองตรงนั้นเป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยแฮปปี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาอีกจุดหนึ่ง ก็คือตอนที่รู้จักคลังเซนครั้งแรกเนี่ย คือตอนที่เพื่อนมาแนะนำเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าใช้คลังเซนเนี่ย
ครับ
คือผู้หญิงก็อยากสวย ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะเราก็คิดว่า
ครับ
เออ ถ้ามันสวยก็ดี แต่เขาบอกไม่ให้ทาแป้งเนี่ย มันก็เลยทำให้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ปิดใจ ก็คือคิดว่าอืม
อืม
ถ้าไม่ทาแป้งก็คงไม่ ไม่ใช้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือตอนนั้น
อันนั้นคือจุดแรกเลย
ค่ะ ทำไมถึงให้ใช้ผลิตภัณฑ์คลังเซนแต่ไม่ให้ทาแป้ง เหตุผลของเขาคืออะไรอะคะ
เอ่อ เหตุผลของคลังเซน ก็คือคลังเซนเขาจะมีจุด จุดยืนของเขา จุดขายก็คือสวยใสไร้แป้ง
อ๋
อ๋อ
คนคลังเซนเขาจะไม่ทาแป้งนะคะ
อ ค่ะ
ค่ะ เขาจะสวยแบบธรรมชาติ
อืม
สวยแบบใส ๆ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่นี่ก็เลยเป็นจุดแรกที่เราคิดว่าเราปิดใจกับธุรกิจนี้
อืม
นะคะ แต่ที่ ที่เข้ามาธุรกิจนี้จริง ๆ เลยก็คือพี่สาว
ค่ะ
ครับ
พี่สาวเป็นสมาชิก เราก็อยากให้กำลังใจเขา
อืม
ก็เลยเปิดใจเข้ามา ก็คือแค่คิดอยากแค่มาใช้เพื่อให้กำลังใจคนคนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ครับหลังจากที่เข้าไปช่วยเหลือพี่สาวนะครับในการที่จะมอบกำลังใจอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
<chuckles>
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดเหตุการณ์อะไรทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ละ ฉันจะต้องก้าวเข้าไปสมัคร
อืม ก็คือพอเราใช้สินค้าเนี่ยค่ะ จุดแรกเลยก็คือตอนที่สมัครเนี่ยไม่ได้คิดจะสมัคร
ค่ะ
ก็เหมือนถูกบังคับสมัคร อะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกก็อีกแล้ว
ครับ
บังคับอีกแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจ
อืม
แต่ด้วยประสิทธิภาพของสินค้าเนี่ยต้องยอมรับจริง ๆ เลย พี่หมายใช้สินค้าอยู่ สอง เดือน
ค่ะ
ครับ
คนทักเยอะมาก เพราะเมื่อก่อน ก่อนใช้คลังเซนพี่จะเป็นฝ้า
ค่ะ
เป็นฝ้าและเป็นกระ
อืม
ท คือเป็น เป็นกระแล้วก็เป็นฝ้า เป็น เป็นปีกอย่างงี้เลย
เขาเรียกเป็นปื้นขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นปื้นแล้วพี่จะต้องใช้รองพื้น
ค่ะ
ครับ
ใช้รองพื้นปกปิด อย่างที่บอกไปตอนแรก ก็คือถ้าไม่ให้ทาแป้งก็คือจบ
อ
ค่ะอย่าง
อืม
ืม
เงี้ยค่ะแต่พอเราได้ใช้ปุ๊บเนี่ย สอง เดือน
ค่ะ
สอง เดือนคน คนก็ทักว่า เอ๊ะ ทำไมหน้าดีขึ้น ใช้อะไรใช้อะไร
ครับวันแรกที่ไปสมัครนั้นเชื่อมั่นหรือยังครับ
ไม่เชื่อมั่นไม่อะไรเลยค่ะ คือสมัครเพราะสงสารอยากช่วยพี่สาวเท่านั้นเองค่ะ
ครับ อ
อืม
ค่ะ ไม่ไม่ได้เปิดใจนะคะ
ืม
คือไปเพราะคนคนเดียวค่ะ แล้วก็ไม่เคยสนใจธุรกิจ
ค่ะ
สินค้าก็ไม่ได้สนใจใช้นะคะ แต่ไหน ๆ ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วก็เลยต้องใช้ <chuckles>
เริ่มจากความเสียดาย
ใช่
อืม
แล้วพอลองใช้ปั๊บ
ค่ะ <chuckles>
เริ่มมีคนทักขึ้นมาว่าหน้าดูใสขึ้นแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
อืม ใสขึ้น ก็คือ ช เขาก็ถามเราว่าใช้แป้งอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าเราใช้ ใช้ไข่มุก เราไม่ได้ใช้แป้ง ก็มีคนมาฝากซื้อ
อืม
มาชวนคุย เราก็ไม่อยากคุย เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยชอบยุ่งกับใคร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บ เอ่อ ผ่านไปเนี่ยค่ะ ช่วงที่เราใช้สินค้าอยู่ สี่ เดือนเนี่ย ปรากฏว่ามีเงินกลับเข้ามา สองร้อย บาท เดือนแรก สองร้อยยี่สิบสอง บาทสามร้อย
ค่ะ
ครับ
กว่าบาท พันหกร้อย บาท พันเจ็ด เอ๊ะ เงินมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้เรามีแรงบันดาลใจในธุรกิจนี้ว่า เอ๊ะ ถ้ามัน มันง่ายแบบนี้เนี่ย เรา เรามีฝันครั้งแรกคือขอเดือนละ สองพัน
ค่ะ
ครับ
ขอเป็นเงินเก็บให้ลูกแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
คิดเล่นๆขำๆ
ืม
คือไม่ได้ ไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็นธุรกิจ
ค่ะ
ครับเพราะว่า
ค่ะ
ณ ตอนนั้นคือรายได้จาก สอง ท่านก็รวมกันก็ แสน กว่าบาทอยู่แล้ว ใช่ไหมเพราะว่าพอเงินเข้ามาเล็ก
ใช่ค่ะ
ๆ น้อย ๆ สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย พันหนึ่ง เหมือนกับว่า อ้าว คิดแค่ว่าเป็นเงินเก็บของลูก
<chuckles>
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ
อื
อ่าเจริญเติบโตอย่างทุกวันนี้
ม ไม่คิดเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นครับ คิดว่าเป็นเงินเก็บ เราทำไงต่อครับ?
พอเราคิดว่าเรามีฝัน ใช่ไหมคะ โอ้ถ้ามันไม่ยากแบบนี้ขอเดือนละ
ครับ
สองพัน ทำแบบเนี้ย ปรากฏว่าในเดือนที่ เดือนที่ ห้า น่ะค่ะ เดือนที่เราเปิดใจแล้วคิดว่าเราอยากมี สองพัน เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเดือนนั้นได้ เจ็ดพัน
โอ้
<chuckles> พอได้ เจ็ดพัน ปุ๊บ อุ๊ย ทีนี้คือเราก็ย้อนนึกไงคะว่า เอ๊ะ เรารับราชการมาเนี่ย เราสะสมประสบการณ์มาเนี่ย โอ้โฮ เกือบ สิบ ปีเนี่ย เรายังมีเงินเดือนแค่ไม่เท่าไร
ครับ ครับ
แต่ตรงเนี้ยเราให้เวลากับมันนิดเดียว ทำไมเราได้ขนาดนี้
อืม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรามีมุมมองกว้างขึ้นไปอีกว่า
อืม
เฮ้ย ถ้าได้ขนาดนี้มันน่าจะได้มากกว่านี้นะ
ครับ
ค่ะ ก็อาศัยแค่ช่วงเวลาที่มีอยู่ไม่ได้ทุ่มเทอะไรนะคะ
อืม
ก็ทำ ทำไป อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีรายได้กลับเข้ามา
อืม ช่วงแรก ๆ ทำยังไงบ้างครับ?
ค่ะ ก็ช่วงแรก ๆ เนี่ยด้วยความที่เรามีเวลาน้อย ใช่ไหมคะแล้วเราก็เป็นคนพูดไม่เก่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเครือข่าย ไม่ชอบเข้าไปประชุมอบรมอะไร คือศึกษาอะไรงี้จะไม่เอาเลย คือปิดใจเต็มที่
อืม ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเราเห็นโอกาสไงคะ เราก็อาศัยช่วงจังหวะเวลาของเรา ไม่ว่าจะเป็นพักเที่ยงโทรศัพท์
ค่ะ
อะไรเงี้ย อะไรที่มันพอมีเวลาช่วงจังหวะของเราเนี่ยค่ะ เราก็ใช้จังหวะตรงนั้น ช่วงเวลาตรงนั้น
ครับ
ในการที่จะเอาไปหาประโยชน์
ค่ะ
อืม
นะคะไปทำให้เกิดรายได้ในครอบครัว คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเรามองว่าถ้าเราทำแบบ เอ่อ สนุก ๆ นะคะ ทำแค่ว่าพอมีรายได้เข้ามาเป็นค่าน้ำมันรถ เป็นค่าขนมลูกเนี่ย คือถ้าเราไม่มองตรงนั้นก็ ก็อยู่ได้สำหรับเครือข่ายนะ
อืม
นี่คือคือ
ครับ
คือเสน่ห์ของเครือข่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองว่าวันนี้เรา เรามองทะลุว่ามันอาจจะเป็นอนาคตแล้วสามารถพลิกชีวิตเราได้เนี่ย การประชุมอบรมเนี่ยสำคัญ เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะ ใน ในธุรกิจนี้เลยค่ะ
อืม
โอ้โฮ ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ
ค่ะเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการประสบความสำเร็จ
อือฮึ
อืม
ไปในจุดที่เราต้องการจริงๆ
ครับ
เราต้องอย่าง อย่าห่างหายการประชุม
ถูกต้องค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง
ถูก
อ
อื
ค่ะ ถูกค่ะ
ื
ม
ม
ค่ะ
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ พอหลังจากที่เริ่มที่จะเข้าประชุมนะครับ
ค่ะ
เริ่มที่จะเข้าประชุมไปรู้จักแผน ไปเรียนรู้กับแผน ตอนนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่คุณผู้หญิงท่านนี้นะ
<chuckles>
ค่ะ
ครับจะเดินหน้าเต็มที่กับครอบครัวของคลังเซน จะเป็นอย่างไรติดตามได้ ตอนนี้พักก่อนสักครู่ครับ
ค่ะ
คังเซนเคนโกนานานี่นานาคังเซนเคนโก คังเซนเคนโก
มอบความงามอันทรงคุณค่าให้อยู่คู่กาลเวลา คริสตินโคคู Pearl Series ผสานอานุภาพสารสกัดจากไข่มุกและแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์ ช่วยเติมเต็มสารอาหารให้ผิวกระจ่างใส จากคังเซนเคนโก
เคยคิดว่าการมีงานประจำคือความมั่นคงของชีวิต แล้วเศรษฐกิจวันนี้ก็ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป แต่หลายคนอาจไม่โชคดีอย่างผม เพราะวันนี้ผมยังมีมรดก
มรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น คังเซนเคนโก ธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องไปสัมภาษณ์งานตั้งหลายที่แน่แม่เราอะเตรียมมาให้หมดแล้วเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะแล้วเธอล่ะ
ส่วนเราอ่ะก็จะต้องไปเป็น director แล้วล่ะ
director เลยเหรอ
ใช่
ดีจังเลยอะ
ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้เปรียบเสมอ คังเซนเคนโกให้คุณเป็นต่อด้วยมรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น คังเซนเคนโก ธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
ความรัก ความห่วงใยของแม่ ยังจำชัดอยู่ในใจ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี มันเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่เคยห่างจากใจของท่าน
You were the greatest love. I'll never be the same again without. 'Cause
วันนี้มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน รอจนวันหนึ่งที่ฉันจะมอบให้คนที่รักต่อไป
คังเซนเคนโก ธุรกิจที่ให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น
มรดกที่ดีที่สุดคือมรดกที่สามารถงอกเงยได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีกี่รุ่นก็ตาม ถ้าคุณเห็นด้วยกับผม มาเป็นสมาชิกครอบครัวคังเซนเคนโกสิครับ
คังเซนเคนโกจึงให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น
คังเซนเคนโกนานานี่นานา คังเซนเคนโก คังเซนเคนโก
จากผู้ที่เคยปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายนะคะ แล้วก็มีรายได้ครอบครัวที่มั่นคงอยู่แล้ว
ครับ
แต่วันนี้นะคะ
อืม
เรียกได้ว่าก้าวเข้ามาเต็มตัวแล้ว อยากทราบจริงๆว่าทำไมถึงตัดสินใจว่า อืม เราจะลุยทางด้านธุรกิจเครือข่ายแล้วคะ
ค่ะ เพราะว่าเราเห็นภาพชัดเจนไงคะว่าธุรกิจนี้คือ หนึ่ง ให้จริง
ค่ะ
แล้วไม่ได้เอาเปรียบผู้บริโภค ซึ่งในอดีตเรามองว่าสินค้าขายตรงเนี่ยคือเอาเปรียบ สินค้าราคาแพง แล้วก็มองในเรื่องของอาหารเสริมแล้วคือเรามองลบไงคะ เป็นเรื่องไร้สาระไม่จำเป็น
ค่ะ
ครับ
แต่พอเรามาสัมผัสแล้วธุรกิจนี้มีเสน่ห์แล้วก็มีความสวยงามเยอะมาก เราก็เลยคิดว่ามันน่าค้นหานะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเรา เราลองทำดูโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเราได้จริง
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็เลยทำให้เปิดใจก้าวเข้ามาสู่ตรงนี้ วันนี้สำหรับเทคนิคพี่ในการทำงานก็คือเราเน้นการครองใจมากกว่า
คลอง
อืม
ค่ะการ
ใจ
ครองใจ
การ
วิธี
ขอ
ครองใจคน
การคลองใจใช่
ขยายนะ
อา
ขอขยายคำว่าครองใจ
ค่ะ
ค่ะ
ในวิธีการทำงานของคุณสมหมายเองเนี่ยทำยังไงครับ?
ค่ะก็คืออยู่กันแบบเป็นครอบครัว ให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ดูแลให้ความรู้ให้ความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องส่วนตัวเรื่องธุรกิจทุกเรื่องเราคุยกันได้หมด
ครับ
นะคะ แล้วที่สำคัญคือเทคนิคของพี่เลยคือพี่เป็นคนที่ทำงานเก็บเล็กผสมน้อย
อืม
คือไม่เคยมองข้าม
ค่ะ
ครับ
นะคะ ทุกช็อตคือเป็นโอกาสหมด แล้วก็ทำงานแบบสะสมความสำเร็จวันละ
อืม
ค่ะ
เล็กละน้อย จนวันหนึ่งมันก็กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
อืม
จุดที่ทำให้ ให้คนเครือข่ายหรือคนที่ทำธุรกิจประเภทนี้ไม่สำเร็จก็คือท้อ เพราะว่าชีวิตของคนเครือข่ายเนี่ยจะต้องทำงานกับคน
ค่ะ
ซึ่งการดูแลหัวใจคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากจุกจิก
อืม ครับ
แต่มันก็คืองานแล้วงานก็มีการแค่นี้เองค่ะ
อืมครับ
นะคะคือถ้าเราผ่านจุดนี้ได้ก็คือความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ครับ ตอนเริ่มแรกนะครับของการก้าวเข้าธุรกิจนั้น ลาออกนะครับจาก อ่า การรับข้าราชการเลยไหมครับ หรือว่าทำควบคู่กันครับ?
พี่ทำควบคู่ค่ะ เพราะว่าคือเปิดใจทำก็จริง
อืม
เห็นโอกาสก็จริง แต่เราก็ยังมีความรักในงานราชการ <chuckles>
แล้วทำไมตัดสินใจว่าไม่เอาแล้ว ไม่ทำคู่กันแล้ว ก้าวออกมาที่คลังเซนเลยดีกว่า
ค่ะ ก็คือคิดอย่างงี้ค่ะว่า หนึ่ง อ่า สามีเรารับราชการ ก็คือมีความมั่นคงอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เอาสามีไว้ในงานราชการ
อืม
ส่วนตัวเราเองวันนี้เนี่ยพอเราตัดสินใจทำเนี่ย เรามีองค์กรมากขึ้น มีน้องๆเพิ่มมากขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้น ก็เลยคิดว่าเรากลับมาบริหารองค์กร มาดูแลองค์กรตรงนี้ดีกว่าค่ะ แล้วก็ปล่อยโอกาสให้งานที่เราลาออกให้กับน้องที่เขามีโอกาสเข้าไปทำงานแทนเราในหน่วยงานราชการ
อืม อืมเหมือนกับเป็นการเปิดโอกาส
ใช่
ค่ะ
นะครับ เปิดโอกาสให้กับคนอื่นได้นั่งในหน้าที่ที่เคยเป็นของเรานะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
เหมือนว่าเปิดโอกาสให้กับคนอื่นด้วย
ค่ะ
แล้วก็ตัวเราเองก็เปิดโอกาสให้กับเราในธุรกิจเครือข่ายของคลังเซนด้วย
อืม ค่ะ
และลูกทีมล่ะครับที่แน่นอนแหละว่าจะต้องก้าวมา
ค่ะ
ณ ตามเส้นทางของเราแล้วเนี่ยเขาต้องไปเจอปัญหา
ค่ะ
บางทีอาจจะเจอปัญหาที่ใหญ่กว่าเรา หรือว่าน้อยกว่าเราเนี่ย คุณสมหมายเองมีวิธีการหรือว่าทำยังไง กับ กับลูกทีมครับ
ค่ะ เราก็จะให้กำลังใจค่ะ บอกว่า คือการทำงานตรงนี้เนี่ย ถามว่าทุกครั้งที่ออกไปทำงาน เราจะให้เขาคิดเสมอว่า ให้ข้อคิดไปว่าทำให้ดีที่สุด ถ้าทำดีที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผลจะเป็นยังไงเนี่ย อย่าไปคาดหวัง
อืม
ให้คิดแบบนี้ แล้วก็ให้คิดบวกนะคะ ให้มองข้ามเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ จริง ๆ แล้วถ้าคนในเครือข่ายนะคะ ถ้ามีตรงนี้เนี่ยยังไงก็สำเร็จค่ะบอกเลยว่าสำเร็จ
อืม
เพราะว่างานเครือข่ายไม่ใช่งานที่ยากเลย
ครับ
เป็น ไม่ใช่งานยากเลยนะคะ เป็นงานที่แบบสบาย ๆ ทำแบบ แบบมีความสุขอะค่ะ อย่าไปเครียด อย่าไปกังวล แล้วทำตรงนี้ได้เนี่ย ความสำเร็จยังไงก็ ก็ตามมาค่ะ
หลังจากที่ทิ้งความมั่นคงนะครับในงานรับราชการไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คลังเซนให้อะไรกับคุณสมหมายบ้างครับ
โอ้โฮ ให้เยอะมากค่ะ คือให้อิสรภาพในเรื่องของเวลา เมื่อก่อนเรารับราชการนะคะ กลับดึกแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องไปตอกบัตรเซ็นชื่อแต่เช้า แต่ทุกวันนี้คือเราจะตื่นกี่โมงก็ได้เราสามารถกำหนดเวลาทำงานเองได้
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ โอ้ ให้มูลค่าทรัพย์สินเป็นมูลค่าต้องบอกว่า เยอะมาก ๆ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย ที่พี่หมายประทับใจใน ในธุรกิจคังเซ็นเคนโกเครือข่ายเนี่ย ก็คือสามารถถ่ายโอนความสำเร็จได้ นี่คือสิ่งที่พี่คิดว่ามันหาไม่ได้อีกแล้ว
อืม
อ
ถ่าย
นะคะ
ืม
โอนความสำเร็จคืออะไรครับ?
สำหรับตัวพี่ ให้กับลูก ก็คือเป็นมรดกตกทอด ความสำเร็จที่พี่ได้รับวันนี้
อืม
พี่สามารถถ่ายโอนเป็นมรดกให้ลูกได้ โดยที่ลูกมาสวมรหัสแทนพี่ได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
คือเราอาจจะมองแค่ว่าพอเราทำจบแล้วนะครับ
ค่ะ
เราเลิกก็คือจบ
จบไปค่ะ
ธุรกิจก็จบลงไปด้วย
เออ
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วธุรกิจคังเซ็นไม่ได้เป็นแบบนั้น
ใช
ค่ะ
ก็คือสามารถถ่ายทอดมรดกนั้นให้ลูกได้
่
เป็นมรดกให้ลูกได้เลยค่ะ
เลย
รับโอนได้เลย
อืม
สวมรหัสพี่ได้เลย
ก็คือเหมือน
แล้วความครับ
ค่ะ
แล้วความภูมิใจนะครับ ความภูมิใจของการที่ก้าวเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายนี้คืออะไรบ้างครับ?
คือความภูมิใจของพี่ก็คือว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่พี่ พี่คิดมาตลอดว่าเราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ให้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือชีวิตเรามาเนี่ย เราน่าจะมีโอกาสสร้างมูลค่าชีวิตเราให้ ให้เพิ่มมากขึ้น ในธุรกิจคังเซนเคนโกเนี่ย นอกจากเราสามารถสร้างมูลค่าในตัวเราเองแล้วเนี่ย เรายังสามารถดูแลคนที่เรารักได้อีก ทุกๆคนที่เราอยากจะดูแล
อืม <clears throat> ครับ
แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้ ทำให้คนน้องๆที่ด้อยโอกาสที่เคยขาดแคลนมาก่อนเหมือนเราเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น มีโอกาสมีอนาคต สามารถมีเงินส่งลูกเรียน
อืม
มีความเป็นอยู่มาพลิกชีวิตมาเปลี่ยนชีวิตที่นี่ได้ นี่คือสิ่งที่พี่ภูมิใจที่สุดในธุรกิจคังเซนเคนโกที่พี่ทำ
อืม อื
นะคะ
ม นั่นหมายความว่าทาง ค คังเซ็นเองเนี่ยนะครับเขาก็มีเรื่องของสวัสดิการนะครับ
ค่ะ
มอบให้กับผู้ที่ อ่า ทำธุรกิจนี้ด้วย
มีค่ะมี
อืมมีอะไรบ้างครับ?
โอ้ เยอะมากนะคะ
อา ลองลองเล่ามาลองเล่ามามีอะไรบ้างครับ?
ของพี่เองเนี่ย <chuckles> ของพี่เองนอกจากจะมีรายได้ประจำแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกเดือนแล้วเนี่ย โอ้โฮ วันที่ ยี่สิบ เนี่ยโอนเป๊ะ ๆ เลยนะคะ ก็ยังมีกองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศ กำไรปันผลรายปี มีการศึก
ค่ะ
เอ่อ กองทุนการศึกษาบุตรธิดานะคะ แล้วก็มีกองทุน เอ่อ Emerald Diamond ค่ะ คือ โอ้ เยอะมาก เยอะมาก ๆ ค่ะ ค่ะ
อืม ปัจจุบันนี้นะครับดำรงตำแหน่งอะไรในคลังเซนครับ
ของพี่ดำรงตำแหน่ง เอ่อ Crown Star Director
อื
ค่ะ
อืม
ม แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าได้รางวัลด้วยรางวัลอะไรฮะ
อ๋อ
อ๋อ ได้รับรางวัลขายตรง อ่า นักขายตรงดีเด่นของสมาคมขายตรงไทยค่ะ
ครับผม อ
ค่ะ
อื้อฮือ จื
ม
ริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยมองไว้เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนปิดใจกับธุรกิจเครือข่าย
ใช่
แต่ว่าวันนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เคยปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายเหมือนกัน
อืมใช่
อืม
อยากให้พี่สมหมายคะช่วยฝากไว้กับคุณผู้ชมนิดนึงว่าเราจะมาเปิดใจรับธุรกิจเครือข่ายกันได้ยังไงเอ่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ก็อยากฝากไว้นะคะว่า ทุกวันนี้เนี่ยโลกมันก้าวไกลนะคะ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใกล้ตัวเราเข้ามาทุกวันนะคะ ยิ่งเป็นธุรกิจของโลกอนาคต แล้วยิ่งตอนนี้นะคะ ทุกท่านคงทราบว่าประชาคมอาเซียนกำลังจะเปิด มันจะทำให้การแข่งขันเนี่ยสูงมากถ้าวันนี้ทุก
ครับ
ๆ ท่านมีโอกาสนะคะ โอกาสที่ดีที่จะได้รับ อ่า สิ่งสิ่งหนึ่งนะคะเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ลอง ลองถามใจตัวเองดูก็ได้ค่ะว่า วันนี้ถ้าเราเปิดใจกับอาชีพที่เราไม่ชอบเนี่ย แล้วเรามีรายได้เข้ามาในครอบครัวสัก สามพัน บาทเป็นค่าขนมลูก หรือ ห้าพัน บาทเป็นค่าน้ำมันรถเนี่ย แล้วชีวิตเราดีขึ้นน่ะค่ะ อย่าลังเลนะคะ ลอง ลองเปิดโอกาสให้กับตัวท่านเองดูค่ะ เหมือนตัวดิฉันเองซึ่งก็เคยเกือบจะปิดโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
อืม นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับอยากจะลองเปิดโอกาสนะครับ แล้วก็ไขว่คว้าตามหาคำว่าเศรษฐี แล้วก็ตอนนี้โอกาสเปิดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ หน้าจอณตอนนี้ก็มีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นแล้วนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมโทรเข้ามานะครับ ปรึกษาว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับ ถึงจะมีโอกาสดีๆแบบนี้ ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ
ค่ะ
การทำงานแบบนิ่มๆนะครับ สบายๆแบบนี้แต่ว่ารวยจริงก็
ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณสมหมายจึงตระกูลเป็นอย่างสูงที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
อืม ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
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 คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ แต่นี้พักก่อนสักครู่ครับ
ค่ะ
คังเซนเคนโกนานานี่นานาคังเซนเคนโก คังเซนเคนโก
มอบความงามอันทรงคุณค่าให้อยู่คู่กาลเวลา คริสตินโคคู Pearl Series ผสานอนุภาพสารสกัดจากไข่มุกและแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์ช่วยเติมเต็มสารอาหารให้ผิวกระจ่างใส จากคังเซนเคนโก
เคยคิดว่าการมีงานประจำคือความมั่นคงของชีวิต แล้วเศรษฐกิจวันนี้ก็ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป แต่หลายคนอาจไม่โชคดีอย่างผม เพราะวันนี้ผมยังมีมรดก
มรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น คังเซนเคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องไปสัมภาษณ์งานตั้งหลายที่แน่แม่เราอะเตรียมมาให้หมดแล้วเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะแล้วเธอล่ะ
ส่วนเราอ่ะก็จะต้องไปเป็น director แล้วล่ะ
director เลยเหรอ
ใช่
ดีจังเลยอะ
ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้เปรียบเสมอ คังเซนเคนโกให้คุณเป็นต่อด้วยมรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น คังเซนเคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
And in my heart,
ความรัก ความห่วงใยของแม่
deep inside
ยังจำชัดอยู่ในใจ
that's from your heart, right from the start
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี มันเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่เคยห่างจากใจของท่าน
You were the greatest love. I'll never be the same again without. 'Cause with
วันนี้มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน รอจนวันหนึ่งที่ฉันจะมอบให้คนที่รักต่อไป
คังเซนเคนโกธุรกิจที่ให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น
มรดกที่ดีที่สุดคือมรดกที่สามารถงอกเงยได้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีกี่รุ่นก็ตาม ถ้าคุณเห็นด้วยกับผม มาเป็นสมาชิกครอบครัวคังเซนเคนโกสิครับ
คังเซนเคนโกจึงให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น
คังเซนเคนโกนานานี่นานา คังเซนเคนโก คังเซนเคนโก
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับได้รับฟังเรื่องราวกว่าจะประสบความสำเร็จอยู่ทุกวันนี้นะครับเหมือนคุณสมหมายก็คงจะเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับในการที่จะฉุดคิดให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะก้าวไปถึงฝั่งฝันนั้นได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งดีๆที่เรานำมามอบให้กัน แต่ว่าสิ่งดีๆยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเรายังมีเคล็ดลับเกี่ยวกับโงเ่เฮงมาฝากกันสำหรับผู้ที่อยากมีเสริมโงเ่เฮงให้ดูดียิ่งขึ้นและที่สำคัญนะคะ
ครับ
เสริมดวงชะตาได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับกับในช่วงนี้นะครับโง่เฮงเศรษฐีพันล้านโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรบ่ายคังเซนจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอาจารย์คฑามาอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้มาพร้อมวังสำคัญวังหนึ่งเลยเพราะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาตั้งแต่วังแรกที่ออกไปไม่ว่าจะเป็นวังอาชีพบริเวณหน้าผากแล้วก็วังเดินทางบริเวณที่ขมับนะครับซ้ายขวาแล้วก็วังพี่น้องบริเวณหัวคิ้วนะครับวังชีวิตบริเวณไหนครับบริเวณกลางระหว่างหัวคิ้วทั้งสองข้างแล้วก็วังโรคภัยซึ่งอยู่ที่บริเวณกลางของสันจมูกนะครับต่อไปก็คือวังทรัพย์สมบัติหมายถึงทรัพย์สินเงินทองซึ่งเป็นวังที่หกนะครับอยู่บริเวณปลายจมูกแล้วก็ วังของบ้านช่องไร่นาหรือว่าวังของที่ดินซึ่งอยู่บริเวณเปลือกตาบนนะครับต่อด้วยวังชายหญิงซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์นะครับในวังที่แปดที่อยู่บริเวณใต้ตานะครับแล้วครั้งนี้นะครับมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่าแล้วตกลงวังของความรักวังของคู่ครองวังเมียน้อยเมียหลวงมีไหมคะอาจารย์อยากทราบกันใช่ไหมครับอาจารย์มาให้คำตอบแล้วนะครับว่ามีนะครับเรียกว่าวังคู่รักนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วภาษาจีนจะเรียกว่าวังภรรยาและเมียน้อยนะฮะแต่อาจารย์ฟังแล้วอาจจะหลายๆท่านอาจจะตกใจว่าเอ๊ะถ้ามีวังนี้แล้วจะมีเมียน้อยหรือเปล่าไม่เกี่ยวกันนะครับเป็นวังของคู่รักหรือวังเกี่ยวกับความรักหรือสัมพันธภาพแบบชายหญิงชายชายหรือหญิงหญิงก็ได้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโลกแบบ global network แล้วไร้พรมแดน <laughs> นะฮะเป็นวังของความรู้สึกวังของจิตใจและวังของความสุขของหัวใจแล้วก็ความรักอย่างแท้จริงวังนี้ต้องสวยใส ไร้ริ้วรอยไม่หมองคล้ำและแน่นอนที่สุดเลยนะครับว่าจะส่งผลให้กับชีวิตรักและชีวิตคู่ของเราที่มีความสุขบางคนบอกแฟนเราดีทุกอย่างเลยแต่ทำไมชอบขัดแย้งเราหรือบางคนแฟนเราดีตามใจเราทุกอย่างแต่ไม่ค่อยพูดทำไมแฟนเราไม่ค่อยเอาใจใส่เราทำไมแฟนเราเจ้าอารมณ์ใส่เราทำไมชอบขัดแย้งกันในเรื่องคำพูดแม้แต่เรื่องเลี้ยงลูกเรื่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะไปทางไหนขัดแย้งกันตลอดเลยเราลองมาสำรวจที่วังนี้กันคือวังของคู่รักนะครับวังของคู่รักอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงบริเวณทัดดอกไม้นะครับก็คือบริเวณนี้นะครับจากช่วงทัดดอกไม้คือหูด้านบนนะครับลงมาจนถึง ตุ้มหูที่ใส่ตุ้มหูด้านล่างก็คือบริเวณหูบนถึงหูล่างนะครับสองข้างซ้ายขวานี้เรียกว่าทัดดอกไม้จนถึงที่ใส่ตุ้มหูเลยนะครับบริเวณนี้จะต้องทำไมครับสวยใส แล้วก็ทำไมครับเรียบเนียนไม่หมองคล้ำนะครับก็จะส่งผลให้ความรักของเรานั้นมีความสุขนั่นเองนะครับ หลายๆท่านบอกว่าจะต้องทำอย่างไรง่ายนิดเดียวนะครับเราจะต้องเผยในช่วงตรงนี้วิธีการง่ายๆนั่นก็คือว่าไงครับวิธีการง่ายๆก็คือเราจะต้องทำผมเปิดหูนะครับเพื่อส่งพลังให้บริเวณของวังคู่รักนั้นมีความสุขสวยใสแล้วก็ต้องไม่เป็นสิวซึ่งจะส่งผลมากเพราะบางทีจะเป็นผดเล็กๆๆๆๆเนื่องจากอะไรครับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ชอบไว้ผมยาวหรือว่าดัดผมหรือว่าเอ่ออาจจะไว้ผมที่ประลงมาที่ใบหูเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้มีเหงื่อออกในช่วงบริเวณนี้มากอาจจะมีผดมีผื่นหรือว่ามีสิวขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลบริเวณนี้ให้ดีนะครับแล้วก็รับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะและครบทั้งห้าหมู่ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอนะครับและที่สำคัญต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับเพราะไม่งั้นจะทำให้ผิวในช่วงนี้คล้ำได้แล้วก็การทำผมเปิดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับเปิดบริเวณของวังของคู่รักก็จะส่งประกายให้ความรักนั้นมีความสุขสดชื่นและเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้ชีวิตคู่ชีวิตรักของเรานั้นมีความสุขสดชื่นรื่นรมใจนั่นก็คือการทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวดีๆในบริเวณทัดดอกไม้ลงมาจนถึงบริเวณติ่งหูนี้นะครับให้เขาเรียกว่าทาครีมที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้ซึมซาบเข้าไปฟื้นฟูผิวตั้งแต่ด้านในจนถึงด้านนอกด้วยผลิตภัณฑ์ ยู พี ไฟว์ เครื่องนี้นะครับก็จะทำให้บริเวณวังชีวิตคู่หรือวังชีวิตรักวังแห่งความรักของคุณผู้ชมทุกท่านนั้นผ่องใสสวยงามดูดีและมีราศีนะครับชีวิตรักของคุณผู้ชมทุกท่านก็จะมีความสุขสดชื่นรื่นรมใจด้วยและนี่คือทั้งหมดทั้งปวงของเคล็ดลับดีๆสำหรับเสริมสวย และนี่คือทั้งหมดทั้งปวงของดูดีมีราศีด้วย ยู พี ไฟว์ และพลังมหัศจรรย์ของโง่เฮงบนใบหน้าของเราครั้งหน้าเรามาพบกันนะครับแล้วมาดูกันว่าวังต่อไปเป็นวังอะไรวันนี้ขออนุญาตอำนวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านมีชีวิตความรักที่มีความสุขสมหวังสดชื่นรื่นรมใจตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับก็นำคำแนะนำของอาจารย์คฑาชินบัญชรนี้ไปปรับได้นะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้
ใช่แล้วค่ะ นอกจากการปรับเปลี่ยนโงเ่เฮงแล้วนะคะ วันนี้เรามาเปิดใจกันด้วยดีกว่า
ครับ
เปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะ และลองก้าวเข้ามาในครอบครัวของคันเซนค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่โทรมาตามเบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้แค่นั้นเองเปิดใจ
ครับ
เปิดใจเท่านั้นเองค่ะ
ครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปผมณัฐชนทันครับ
กระต่ายกุลการวสีนนท์ค่ะ
เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คังเซนเคนโกนานานี่นานา คังเซนเคนโก คังเซนเคนโก。